มีมีมีซอลมีเลโดลาโดเรมีซอลมีเลโดลาโดเรมีซอลมีเลโดทีลาทีลาซอลลาทีลาเลเลลาซอลลาทีลาโดโดโดเรมีซอลมีเลโดลาโดเรมีมีซอลมีซอลมีเรมี ลามีลามีลามีมีเลโดเลโดลาซอลลามีมีเลโดลาซอลลา มีมีมีซอลมีเลโดลาโดเรมีซอลมีเลโดลาโดเรมีซอลมีเลโดทีลาทีลาซอลลาทีลาเลเลลาซอลลาทีลาโดโดโดเรมีซอลมีเลโดลาโดเรมีมีซอลมีซอลมีเรมี ลามีลามีลามีมีเลโดเลโดลาซอลลามีมีเลโดลาซอลลา